สวัสดีครับ บ่าวตีคนเดิมมาอีกแล้วครับผมวันนี้ก็ มาทำ Review ครับ เหมือนเดิมครับวันนี้ก็มีลูกค้า เอฟ ซี จากทางบ้านนะครับส่งนี่ ส่งของส่งรองเท้าไม้ส้มนะครับวันนี้ Review รองเท้ากันวันนี้ ส่งรองเท้าไม้ส้มเขาให้แกร็บเอามาให้เมื่อวานนะครับแต่พอดีผมงานเยอะเพิ่งได้ แกะกล่องนะครับต้องขออภัยด้วย ลูกค้า เอฟ ซี ส่งมาจากทางบ้านนะต่างจังหวัดนะครับส่ง แกร็บมาครับเดี๋ยวมาแกะดูว่ารองเท้าอะไรนะครับข้างในเป็นรองเท้ายี่ห้ออะไรนะเพื่อนๆเดี๋ยวแกะเสร็จเดี๋ยวเราไปซื้ออะไรกัน นี่ packing มา เดี๋ยวนะ หาช่องก่อน แกะยากตอนนี้ อันนี้กล่องเป็นกล่องฝาครอบนะครับมันเป็นกล่องรองเท้าเลยของยี่ห้ออะไรน่าจะเป็น Reebok แต่ข้างในไม่แน่ใจเป็น Reebok ไหมนะครับต้องแกะดู กล่องเป็นของ Reebok แต่ข้างในน่าจะไม่ใช่ Reebok แกะแล้วครับนี่ ใส่ถุงมาเรียบร้อยนะครับไปดูรองเท้าอะไร กล่องนี้เก็บไว้ส่งคืนให้ลูกค้านะครับ นี่ถุง ดูว่ารองเท้าอะไรชึบ เปิดแกะดูทีละข้างชึบอ๋อเป็นรองเท้าคัชชู สภาพโห <laughs> สภาพรองเท้าคู่นี้พื้นเปื่อยครับยี่ห้ออะไรอ่ะ อ๋อขาประจำครับ Hush Puppies Hush Puppies ไม่แล้วครับสีน้ำตาลหนังแท้นะฮะตัวนี้พื้นเปื่อย เปลี่ยนพื้นครับวันนี้ข้างนี้ก็ยังไม่เปื่อยที นี่พื้นประมาณนี้เดี๋ยวไปหาลูกค้านะครับ พื้นเปื่อยนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวไปซื้ออะไรที่ร้านรองเท้ากันเพื่อนๆนะเดี๋ยวตามกันไปนะฮะ Hush Puppies นะครับพื้นหมดอายุเก็บไว้นานไม่ใช้ก็จะกลายเป็นอย่างนี้นะครับรองเท้าซื้อมาแล้วต้องใช้นะครับถ้าไม่ใช้พื้นจะหมดอายุนะครับบ้านเราอากาศร้อน พื้นหมดอายุเปื่อยยุ่ยนะครับเดี๋ยวไปซื้อ อะไรที่ร้านรองเท้ากันนะครับเดี๋ยวไปเจอร้านรองเท้านะครับเพื่อนๆครับผมเมื่อกี้ผมก็ไปซื้ออะไรมาแล้วนะครับพอดี ไม่ได้ถ่าย คลิปอีกแล้วพอดีลูกค้าเขาเยอะในร้านครับเลย รีบซื้อครับช่วงนี้ยังโควิดอยู่ไม่ไม่กล้าอยู่นานครับ พื้นตัวนี้นะฮะไปซื้อพื้นมาแล้วเมื่อกี้นะครับพื้นแบบนี้นะครับเดี๋ยวให้ดู นะพื้นหมดอายุนะครับเดี๋ยวเขาเลาะนี่เลาะแล้วตัวนี้เลาะเหลือแค่นี้นะครับ เหลือแค่นี้เดี๋ยวไปซื้อพื้นเมื่อกี้ไปซื้อพื้นมาก็ได้แบบนี้ เนี่ยพื้นคล้ายๆกล่องเดิมนะครับ ใส่ดู ได้ครับ ก็ได้แบบนี้นะครับพื้นคล้ายๆกันนะครับ เห็นไหมเดี๋ยวมาเปลี่ยนพื้นติดกาวเย็บกันนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวติดตามชม ครับเราก็มาถึงขั้นตอนในการที่จะต้องลงกาวแล้วนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวมาตากาวกันนะ ก่อนตากาวแล้วก็ ถ่ายกาวก่อนฮะ ถ่ายกาวจากกระป๋องเล็ก มาอ่าจากกระป๋องใหญ่มากระป๋องเล็กก่อนนะครับ กาวนี้มันแห้งไวครับเราก็ ถ่ายกาวเฉพาะที่ใช้นะครับนิดนึง หลังจากนั้นเราก็มาบรรเลงเลยบทเพลง ตากาวกันฮะก็ตาพื้นก่อน รองเท้าคู่นี้สนเบอร์ใหญ่อยู่ฮะเบอร์ใหญ่อยู่ ก็มาตากาว ก็ติดกาวก็เหมือนทุกคลิปนะครับ ระวังแห้งครับแล้วก็ นี่คือพื้นที่เราเลาะแล้วเหลือแค่นี้นะครับพื้นยี่ห้อ Hush Puppies นะฮะเราก็มาติดกาว การติดกาวก็ติดตามร่องรอยที่มีอยู่แล้วนะครับ มีร่องรอยเดิมนะฮะติดเข้าไป ติดกาว ตามร่องรอยเดิม เสร็จแล้วก็วางแห้งยี่สิบนาทีนะครับเดี๋ยว มาเจอกันใหม่ขั้นตอนการเย็บนะครับเพื่อนๆรอยี่สิบนาทีเจอกัน ผ่านไปยี่สิบนาทีนะฮะไวเหมือนโกหกเพี้ยนกาวแห้งแล้วนะครับเดี๋ยวเรามา ประกบ การประกบรองเท้าก็ หยิบข้างเดียวกันมานะฮะ หยิบข้างให้ถูกด้านมานะฮะข้างนี้คือข้างขวา เราก็เอาส้นลงก่อน เอาส้นลงนะครับ ส้นนั้นลงให้พอดี ดูวัดส้นส้นในตรงนะครับแล้วก็ ใส่พื้นลงไปเลยครับอืมนี่ เสร็จ เนี่ยได้ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ตุ๊บกันสักนิด นี่ อืม หลังจากนั้นเรามาเย็บนะครับเพื่อนๆเข้ามาเย็บกันเลยอย่าช้า เตรียมเชือก เชือกเทียน แล้วก็เข็ม ก็เทียน เชือกก็ดึงกันยาวๆครับ เราก็มาเย็บวิธีการเย็บก็ เราก็มาสอยเนี่ย จากด้านข้างก่อนนะครับ ดูรองเท้าให้ตรงๆก่อน สอยจากด้านข้างผมสอยด้านข้างก่อนนะเพื่อเพื่อเก็บทรงนะครับนี่ สอยออกแล้วก็ดึงเชือกยาวแขนกว่าๆพันสองรอบแล้วแต่ใครถนัดนะครับ แล้วก็เย็บกัน วิธีการเย็บก็แทงเข้าไปนะด้านในชักออกนะฮะสอดได้ ดึง แทงเข้าไป ชักออกสอดได้ดึงนะครับ ทำอย่างนี้นะฮะ นี่ ไม่มีอะไร เย็บ นี่ระวังมือ เนี่ยครับวิธีการเย็บ นี่ เย็บกันให้เห็นเห็นเลย ชัดๆนะครับ นี่ แทงเข้าไป เนี่ย แทงตามร่องนะฮะ นี่มีร่องเย็บมาแล้วสบายหน่อยไม่ต้องเจาะร่องเอง นี่ แทงเข้าไป รองเท้าส่วนมากนะครับติดกาวก็อยู่ได้สักนิดสักหน่อยนะครับแต่ว่าไม่แน่นหรอกมันอยู่ด้วย ด้วยเย็บเนี่ยครับแล้วก็เย็บ รองเท้าตามท้องตลาด คุณบางที คุณลูกค้าหรือว่าเพื่อนๆเห็นว่ามีรอยเย็บมาแล้วมีตะเข็บเย็บด้านข้างมาแล้วนะครับ อย่าไปเชื่อนะฮะนั่นเป็นการเย็บหลอกส่วนมากมันเย็บแต่พื้น เย็บแต่พื้นตัวนี้นะครับไม่ทะลุใน นะฮะเป็นตะเข็บหลอกเพื่อให้เราซื้อว่ารองเท้าคู่นี้เย็บเรียบร้อยใช้ทนทนจริงๆไม่มันหลอกเราครับ หลอกให้เราซื้อว่าเออรองเท้าเย็บแล้วจะได้ทนจริงๆเย็บหลอก จะรู้ว่าต่อเมื่อว่ารองเท้าหลุดนะครับว่าเออโดนหลอกแล้ว หลายยี่ห้อที่ทำอย่างนี้นะครับมีตะเข็บเย็บด้านข้างแต่จริงๆแล้วเย็บหลอก คือเขาเย็บเฉพาะพื้นตัวนี้ไม่ทะลุเข้าในหนังนะครับเย็บพื้นตัวนี้เสร็จเขาก็มาติดกาวประมาณนั้นนะฮะ หลอกตาเราว่าลักไก่นะครับประมาณนั้นนะครับเดี๋ยวคู่นี้ผมเย็บประมาณนี้ เดี๋ยวเย็บเสร็จผมให้เพื่อนๆดูนะครับมาดูผลงานก็ว่ารองเท้าคู่นี้สวยขนาดไหนนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเจอกันตอนทำเสร็จนะครับ นี่ครับก็ เรียบร้อยแล้วฮะรองเท้าเปลี่ยนพื้น Hush Puppies สำเร็จเสร็จสิ้น นะครับเปลี่ยนพื้น ตัวนี้เบอร์ใหญ่หน่อยนะฮะสี่ห้าสี่หกเลยนะครับรองเท้าเบอร์ใหญ่มาก นะครับพื้นจะเป็นประมาณนี้เหมือนของเดิมครับทรงเดียวกันเลยครับเพื่อนๆ Hush Puppies สีน้ำตาลหนังแท้นะฮะเปลี่ยนพื้นใหม่เย็บเรียบร้อยนะครับเห็นไหมฮะเสร็จครับเรียบร้อยโรงเรียนบ่าวตินะครับผม ก็รับรองได้รองเท้าคู่นี้ก็ใช้ยันลูกบวชเหมือนเดิมนะครับเพื่อนๆนี่นะ รองเท้า Hush Puppies หนังแท้ทิ้งไว้จะหมดอายุนะครับเปลี่ยนพื้นใหม่ร้านผมไม่กี่ร้อยนะครับซื้อใหม่เป็นพัน ร้านผมเย็บมาเรียบร้อยนะครับทนทนทนตายากยันลูกบวชเหมือนเดิมนะครับเพื่อนๆคนไหนเข้ามาติดตามอย่าลืมกดแชร์กดแชร์กดไลค์ให้ผมด้วยนะครับกดติดตามเยอะๆนะครับเดี๋ยว จะทำคลิปเปลี่ยนพื้นรองเท้าแบบอื่นให้ดูอีกนะครับเพื่อนๆบ๊ายบายรักนะครับทุกคนจุ๊บจุ๊บ